ตอนยุทธหัตถี
แค่เข้ามาก็ขนลุกแล้ว น่ากลัวจริงๆเลย
ไม่เห็นน่ากลัวเลย รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของภาพประวัติศาสตร์พวกนี้ต่างหาก
นี่คือภาพการยุทธหัตถีในสมัยก่อน มีภาพช้างด้วย เก้าแต้มชอบช้างไม่ใช่หรอ
<laughs> ไม่ต้องตกใจ นี่ฉันเอง ขาวมณี
ตกใจหมดเลย
ที่ฉันมาเพราะรู้ว่าพวกเธอต้องการรู้ว่ายุทธหัตถีคืออะไรใช่ไหมล่ะ โอ้โห รู้ได้ยังไงเนี่ย ยุทธหัตถีหมายถึงการสู้รบบนหลังช้างตัวต่อตัว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการชนช้าง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่าการชนช้างเป็นยอดความสามารถของนักรบ ด้วยเป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัว และแพ้ชนะกันด้วยความกล้าหาญดังนั้นถ้าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดทรงทำยุทธหัตถีชนะก็ถือว่ามีพระเกียรติยศสูงสุดสมัยก่อนใช้อะไรเป็นอาวุธหรอ ใช้ง้าวหรือเรียกว่าพระแสงของ้าวสำหรับพระมหากษัตริย์เพราะมีด้ามยาวและปลายโค้งช่วยให้ต่อสู้ฟาดฟันกับศัตรูได้สะดวกในระยะไกลตัว
แต่เมื่อมีการใช้อาวุธปืนสมัยใหม่ จึงทำให้การทำยุทธหัตถีลดความสำคัญลงไปใช่ไหม
ใช่จ้าและต้องเลิกไปในที่สุด
เป็นยังไงล่ะก้าวแต้มยังกลัวอยู่อีกหรือเปล่า ไม่กลัวแล้วล่ะ รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของพระมหากษัตริย์ไทยมากกว่า
ได้ยินก้าวแต้มพูดแบบนี้แล้ว ดีใจจังที่แมวรุ่นหลังรักชาติ
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วพบกันใหม่นะคะ